พันธนสูตร ว่าด้วย เครื่องจองจำอันมั่นคงตามความหมายของพระอริยเจ้า ณ บัดนี้ อาตมาภาพ อัจฉริยะปาลีภิกขุ วัดสวนม่วง ตำบลอ่างทอง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร จักแสดงพระธรรมเทศนา พันธนสูตร ซึ่งมีปรากฏมาในพระคัมภีร์ สังยุตตนิกาย สคาถวรรค เพื่อให้เกิดปัญญา และเป็นการเจริญธรรมัสสวนมัยกุศล แก่สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหรติ เชตวเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้า ทรงประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ซึ่งเป็นอารามที่อนาถปิณฑิกะเศรษฐีสร้างถวาย ใกล้พระนครสาวัตถี แคว้นโกศล เตนะโขปนะสมเยนะ ก็โดยสมัยนั้นแล พระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงตรัสสั่งให้กระทำการลงโทษ ต่อผู้กระทำความผิดตามพระราชอาญากฎหมายบ้านเมืองทั้งหลาย ต่อหน้าสายตาประชาชน มีนักโทษพวกหนึ่งถูกผูกมัดด้วยเชือกบ้างก็มี บางพวกถูกล่ามด้วยโซ่บ้างก็มี บางพวกถูกตรึงไว้ด้วยขื่อคาบ้างก็มี อะถะโข ในสมัยนั้นแล ภิกษุทั้งหลายมากรูป ในเวลาเช้า นุ่งอันตรวาสกให้กระชับ ห่มจีวรแล้วถือบาตร เข้าไปบิณฑบาตในเมืองสาวัตถี เมื่อภิกษุเหล่านั้นเข้าไปบิณฑบาตในเมืองสาวัตถี ก็ได้เห็นการลงโทษจองจำนั้น เมื่อบิณฑบาตเสร็จแล้ว ก็กลับมาจากละแวกเขตเมืองสาวัตถี แล้วมาฉันอาหาร หลังจากเสร็จภัตกิจแล้ว ก็ไปเข้าเฝ้ากราบทูลต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้นถวายอภิวาทแล้ว ได้นั่งอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง เอกมันตังนิสินนาโข เมื่อภิกษุเหล่านั้นได้นั่งอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งเรียบร้อยแล้ว ได้กราบทูลต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ในวันนี้ พระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงตรัสสั่งให้กระทำการลงโทษต่อผู้กระทำความผิด ตามพระราชอาญากฎหมายบ้านเมืองทั้งหลาย ต่อหน้าสายตาประชาชน มีนักโทษพวกหนึ่งถูกผูกมัดด้วยเชือกบ้างก็มี บางพวกถูกล่ามด้วยโซ่บ้างก็มี บางพวกถูกตรึงไว้ด้วยขื่อคาบ้างก็มีพระเจ้าข้า อะถะโขภควา ครั้งนั้นแล องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อทรงได้สดับถ้อยคำนี้แล้ว ได้ทรงตรัสพระคาถาในเวลานั้นว่า นะตังทันหังพันธนะมาหุทีลา ยะทายะสังทาลุชังปัพพชัญจะ สาลัตตะลัตตามณิกุณทะเลสุ ปุตเตสุทาเลสุจะยาอเปกขา ดังนี้เป็นต้น แปลว่า ผู้มีปัญญาทั้งหลายไม่กล่าวเครื่องจองจำ จำพวกเหล็ก ไม้ เชือก เหล่านั้น ว่าเป็นเครื่องจองจำที่เหนียวแน่น แต่ผู้มีปัญญาทั้งหลายย่อมกล่าวถึงความกำหนัดยินดี ความห่วงใยต่อทรัพย์สิน อาทิกุณฑลแก้วมณีเป็นต้น และความห่วงใยต่อบุตรและภรรยานั่นแล ว่าเป็นเครื่องจองจำที่เหนียวแน่น เครื่องจองจำชนิดนี้ย่อมรัดหลวมๆล่ามหย่อนๆ แต่แก้ได้ยากนักแล บัณฑิตทั้งหลายย่อมตัดเครื่องจองจำเหล่านี้เสียแล้วออกบวช เป็นผู้ไม่มีความห่วงใย ย่อมละ ย่อมตัดขาดแล้ว จากความสุขในกามคุณเสียได้ อิติ ก็มีด้วยประการฉะนี้ พันธนสุตตังนิฏฐิตัง จบ พันธนสูตร